สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเศียรพ่อแก่นะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับหลังยันนะครับ เนื้อดิน7โป่งนะครับสร้างในปีพ.ศ. 2530นะครับปัจจุบัน 2565 ผ่านมาแล้ว35 ปีนะครับ หลวงพ่อสาครปัจจุบันท่านก็ละสังขารไปแล้วนะครับผม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็นะครับ ยืนยันเลยนะครับว่าท่านเสกแทนหลวงปู่ทิมได้นะครับผม นะครับรุ่นนี้นะครับใส่นะครับก็มีผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับเพราะว่ารุ่นแรกๆเนี่ยใส่กันเยอะมากนะครับผม นะครับที่เป็นรุ่นแรกๆที่หลวงพ่อสาครสร้างก็จะมีผลปฐมังอีกด้วยนะครับผงเมตตาน้อยเมตตาใหญ่ ผงจินดามณีผงพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ผลอุ่นลุมนะครับผงอิทิเจนะครับ รวมถึงผงมงคลต่างๆมากมาย นะครับผงว่านต่างๆที่หลวงพ่อสาครท่าน ปลูกและสะสมไว้ กดพิมพ์กันในโบสถ์เลยนะครับรุ่นนี้ ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งนะครับเปิดกดพิมพ์ในโบสถ์ ปัจจุบันวัตถุมงคล หลายรายการของหลวงพ่อสาครก็เป็นที่สอหาของชาวต่างชาตินะครับคนจีนชาวออกเยอะนี่ครับเป็นด้านหลัง นะครับ ใช้แล้วก็บูชาแล้วได้ผลจริงๆนะครับ คนก็เลยสอหากันเยอะนะครับพุทธมงคลหลวงพ่อสาคร นะครับ ใครที่บูชาปู่ฤาษีนะครับดีนะครับไปห้อยวัตถุมวลสารใช้ได้ดีนะครับอย่างดีเลยถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ